เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าเรียงครับเรื่องราวของการสอบ ที แคส มีคนไปสมัครกันเยอะมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปาริยา ณ นครผู้จัดการการสอบ ที แคส ในช่วงเล่าเรียงนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงก์จากธนาคารออมสินนะครับจำนวนหนึ่งชุดด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส นั้น พิมพ์คำตอบแล้วส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งชุดหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจ เพียงแค่มีรายได้ประจำก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อ สองแสน บาทด้วยกัน มีระยะเวลาในการชำระคืนนานแปดปีนะครับทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจนะครับเพียงแค่มีรายได้ประจำก็สามารถที่จะยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้โดยจะมีวงเงินสินเชื่อ สองแสน บาทแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนานแปดปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อรายได้ประจำสุขใจนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน สำหรับคนที่มีรายได้ประจำเนี่ยนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อได้โดยจะมีวงเงินสินเชื่อ สองแสน บาทคำถามคือมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการในการให้ความช่วยเหลือลูกค้าของธนาคารที่เป็น เอ็น พี แอล จากสินเชื่อรายย่อยที่ไม่มีหลักประกันโดยวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับโดยจะทำการยกเว้นดอกเบี้ยการค้างชำระ ยกเว้นค่าธรรมเนียมยกเว้นค่าใช้จ่ายอื่นให้ทั้งหมดนะครับในวันที่ลูกค้ากลุ่มนี้ทำสัญญาเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ ส่วนยอดหนี้ที่เหลือเนี่ยธนาคารก็จะทำการปรับลดเงินงวดผ่อนชำระเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้าโดยการลดอัตราดอกเบี้ยในปีแรกลง เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าไม่คิดดอกเบี้ยเลยแล้วก็นำเงินงวดที่ลูกค้าจ่ายชำระเอาไปตัดยอดเงินต้นทั้งจำนวนนะครับแล้วหลังจากนั้นในปีที่สองครับจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ร้อยละสามต่อปีนะครับตลอดอายุสัญญาซึ่งคาดว่าจะช่วยให้ลูกค้ามีเงินคงเหลือเพียงพอเป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็ยังมีสถานะหนี้อยู่ในชั้นปกติไม่เสียประวัติเครดิตแต่อย่างใดนะครับทำให้สามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินในอนาคตได้ด้วยนะครับ ธนาคารจะทำการจัดส่ง notification ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo แล้วก็ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับรวมถึงมีจดหมายเชิญลูกค้าเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวโดยจะให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับแล้วก็ทางแอปพลิเคชัน MyMo ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยจะเริ่มให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นอกจากนี้ครับ ธนาคารยังมีมาตรการในการดำเนินการกับลูกค้าที่มีสถานะเป็น เอ็น พี แอล นะครับโดยจะนำเอามาตรการที่เรียกว่าสี่ไม่เนี่ยมาใช้กับลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับคือการไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์ไม่ขายทอดตลาดแล้วก็ไม่ฟ้องล้มละลายแล้วแต่ว่าสถานะคดีของลูกค้าแต่ละรายจะอยู่ในขั้นไหนนะครับโดยในการปรับโครงสร้างหนี้สำหรับลูกค้ากลุ่มนี้จะคิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษตามเงื่อนไขแล้วก็ให้มีระยะเวลาการชำระคืนนานสิบปีด้วยกันซึ่งจะต้องทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทาง Facebook ก็เข้าไปที่ จี เอส บี Society ก็ได้นะครับ ธนาคารออมสินครับร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือน สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนั้นจะได้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ต่อปีนะครับหรือถ้าเกิดเทียบกับเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนจะได้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเก้าหก ต่อปีนะครับหรือถ้าเกิดว่าเทียบกับเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสามศูนย์ ต่อปีสามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับซึ่งบุคคลธรรมดา เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งหมื่น บาทสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับสลากออมสินสองปีซึ่งจะมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นใบสลากแบบเดิมแล้วก็แบบสลากดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นแปดสิบล้านบาทนะครับก็แบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทมีสิทธิ์ถูกยี่สิบสี่งวดนะครับแล้วก็ รางวัลพิเศษอีกมูลค่าห้าสิบล้านบาทซึ่งจะ เฉพาะผู้ที่ฝากสลากออมสินสองปีตั้งแต่ระหว่างวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับซึ่งหากฝากครบกำหนดระยะเวลาของสลากแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ออมผ่านธนาคารออมสินในทุกสาขาหรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับ วันนี้ครับวันที่สิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.นะครับ ได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาผู้บริโภคเรื่องของอัตราค่าบริการคุณภาพสัญญาณและก็แพ็กเกจการให้บริการหลังจากที่มีการรวมธุรกิจกันระหว่าง True กับ ดี แท็ก นะครับ นายไตรรัตน์บอกว่าจากการตรวจสอบและเรียกทางผู้ประกอบการมาชี้แจงทางสำนักงานกสทช.ยืนยันว่าผู้ประกอบการมีการลดราคาจริงนะครับเพราะว่าเป็นการลดราคาเฉลี่ยร้อยละสิบสองที่ระบุเอาไว้ตามข้อตกลงส่วนปัญหาคุณภาพสัญญาณนั้นจากการตรวจสอบบริษัทไม่ได้ลดจำนวน cell site แต่เป็นการย้าย cell site จากเสาของ True และ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับซึ่งทางสำนักงานกสทช.ก็ได้ตำหนิบริษัทที่ไม่ได้แจ้งผู้ใช้บริการเรื่องการเคลื่อนย้าย cell site สำหรับการจ้างที่ปรึกษาเพื่อสอบทานข้อมูลทางการเงินและตามการควบรวมบริษัทนั้นในการประชุมคณะกรรมการกสทช.ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการพิจารณาแล้วก็ติดตามผลการควบรวมระหว่าง True กับ ดี แท็ก นะครับรวมถึงการจ้างที่ปรึกษาดังกล่าวด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับเราไปพูดคุย ในช่วงการเล่าเรียงนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริยา ณ นครผู้จัดการการสอบ ที แคส นะครับปีนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
อาจารย์ได้ยินเสียงผมไหมฮะ ได้ยินครับอาจารย์
ได้ยินค่ะอาจารย์
ได้ยินนะฮะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับอาจารย์ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ที แคส อาจารย์ครับ
ค่ะปีนี้ในส่วนของการสอบที่ผ่านมานะคะจะเป็นเอ่อวิชา ที แก ที นะคะแล้วก็
ครับ
ที แพ ที ทั้งหลายนะคะ แพทสองถึงแพทห้านะคะก็เอ่ออาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยนะคะอย่างเช่นเรื่องของเอ่อการจัดการสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละสนามนะคะบางสนามอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะก็อยู่ในความเรียบร้อยที่ดีค่ะ
ฮะ ครับแล้วตัวเลขผู้สมัครสอบนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของ T แปด นะคะตัวเลขนี่คือเอ่อเรียกได้ว่าค่ะ
ทีแกต
ที แกต ค่ะตัวเลขนี่ถือได้ว่าเยอะเยอะมากนะคะเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะซึ่งเอ่อปีนี้ค่ะจำนวนผู้ที่เข้าสอบนะคะอยู่เกือบประมาณ
อืมครับ
สองแสนเก้าหมื่น ค่ะ
โอ้โห
ค่ะโดยประมาณนะคะใช่ค่ะปีที่แล้วที่อยู่ที่ประมาณสักสองแสนเจ็ดหมื่นนะคะปีนี้ก็คือสองแสน
สองหมื่นอืม
แปดหมื่นห้าพันกว่าคนใช่ค่ะแล้วก็เอ่อโดยสถิตินะคะปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอ่อมีน้องๆนะคะที่ที่เข้าเข้าเรียนไปแล้วอะค่ะหมายความว่าเป็นเป็นเขาเรียกเด็กหกหกอะค่ะ
ฮ่าฮ่าเด็กหกหก
ได้กลับมาสอบเนี่ยค่ะเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะก็เลยทำให้จำนวนเนี่ย
เด็กซิ่วเลยฮะอาจารย์
ใช่เด็กซิ่วค่ะก็เลยทำให้จำนวนผู้เข้าสอบเนี่ยก็จะเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะถ้าเทียบกับ ที แคสหกหกค่ะค่ะรองลงมาก็จะเป็นจ้ะค่ะ
อืม ครับเอ๊ะตอนนี้ เชิญเชิญฮะเชิญเชิญต่อเชิญต่อ
ค่ะรองลงมานะคะก็เอ่อ ที แกต ในด้วยความที่ว่าหลักสูตรนะคะโดยส่วนใหญ่อะค่ะก็จะใช้คะแนนจากรายวิชานี้นะคะที่เป็นความถนัดทั่วไปนะคะก็เลยน้องก็เลยจะสมัครค่อนข้างเยอะนะคะส่วนรองลงมาก็จะเป็นวิชา
ครับ อืม
ที แพท สามนะคะหรือว่าความถนัดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ค่ะอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะโดยประมาณค่ะ
โอ้โห หมดเลยฮะทำไมทำไมเยอะจังอาจารย์มีทั้ง
ค่ะ
ที แพท หนึ่งสองสามสี่อะไรพวกนี้เยอะไปหมดเลย
ใช่ค่ะก็จริงๆก็
ต้องต้องรบกวนอาจารย์อธิบายนะครับมันคืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
ค่ะว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมค่ะจริงๆอันนี้เราเราเราลดจำนวนการสอบนะคะถึงวิชาที่ต้องสอบอะค่ะถ้าเทียบจากก่อนหน้านี้นะคะหมายถึงว่าที่ไม่ใช่เป็น
ใช่ครับ ครับ
ที แคส อะค่ะเป็นเป็นสมัยเอ่อสองปีที่แล้วอะนะคะอันนี้รายวิชาจะเยอะกว่านี้ค่ะอันนี้เราก็พยายามยุบรวมเพื่อให้น้องเนี่ยลดภาระของน้องนะคะ
ฮ่าฮ่า อ๋อ
โดยโดยช่วงเอ่อช่วงการสอบอันแรกเนี่ยค่ะมันจะเป็นเรื่องของความถนัดคือเราจะดูเรื่องของความถนัด
ครับ
มากกว่าเอ่อ knowledge นะคะหมายถึงว่ามี knowledge มีความรู้นี่แหละเพียงแต่ว่าเอ่อ
คุณคุณ
วิธีการเอามาใช้อ่ะค่ะนะคะจะวัดตรงนี้ใช่
อ่าเหมาะหรือเปล่านะฮะทำนองนี้อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็มันก็เลยแบ่งเป็นอันแรกนะคะก็คือ
ครับ
ที แกต เนาะก็คือเป็นความถนัดทั่วไปนะคะ
ครับ
ถัดมาก็จะเป็น ที แพท นะคะแพท
ที แพท
สองเนาะ
พี เอ ที นะฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ T T A T ค่ะ ที แพท สองนะคะอันนี้ก็จะเป็นความถนัดทางศิลปกรรมศาสตร์นะคะก็จะแนวศิลปกรรมใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ที แพท สามนะคะอย่างที่เมื่อกี้แจ้งก็จะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็วิศวกรรมนะคะถ้าเมื่อก่อนมันก็จะมีแยกย่อยอีกนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแพทสี่ค่ะก็จะเป็นความถนัดทางสถาปัตยกรรม
ครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายเป็นแพทแพทเอ่อ ที แพท ห้าค่ะจะเป็นความถนัดทางครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์ค่ะ
วิชาชีพครูนะฮะอันนี้อืม
อันนี้ก็คือ ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้ก็คือที่สอบไปเอ่อเมื่อวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยังมีอีกอีกอันหนึ่งนะคะก็คือเป็น
ครับ
ที แพท หนึ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะสำหรับคุณหมอนะคะอันนี้จะเป็นเราเรียกว่าเป็นวิชาเฉพาะของกสพทนะคะจะเป็น
อ๋อ ครับ
ทางแพทยศาสตร์ ทันตแพทย์นะคะเภสัชอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแนวทางด้านสุขศาสตร์ค่ะ
ครับมี
อันนี้ก็จะเป็นการสอบรอบแรก
อาจารย์จะมีคนสอบทุกแพทเลยได้ไหมฮะ
นี่ค่ะ
มีด้วยเหรออาจารย์
อ๋อไปถึงได้ สมัครสมัครในทุกทุกวิชาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่สอบมันหมดเลยเนี่ย
ไม่มีนะคะอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะอาจารย์ โหถ้ามีนี่
ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นของวิชาค่ะก็คือจะเป็น
เช่น
แกด นะคะที่ แกด ที่แกดที่
ครับ
แกด ค่ะแล้วก็คู่กับ แพทนะคะคู่กับ ที แพทนะคะ
แพทสองแพทสามแพทสี่เงี้ยฮะ
ก็คือหมายความว่า ใช่ค่ะอย่างเช่นถือว่าเอ่อถ้าใครสนใจวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมาสอบ
ครับ
ที แกด คู่กับ ที แพท สามค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นเอ่อจะไปเป็นคุณครูอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็น ที แกด คู่กับ ทีแพทห้า
ทีแพทห้าอ่า
แบบนี้ ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคู่แบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปเอาทีแกตแล้วก็สอบมันแพทสองแพทสามแพทสี่นี่ไม่มีนะฮะ
ไม่มีค่ะคิดว่าไม่มี
ไม่ ไม่มีอย่า
คือคือโดย nature แล้วไม่ควรจะมีเพราะว่า
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
เออสมมติว่าใช่ค่ะสมมติว่าถ้าเกิดเราเราจะเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะเราคงเราคงไม่สอบสถาปัตย์ใช่ไหมคะเพราะมันอาจจะเป็นคนละ
อืม
field กันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีน้องที่สนใจนะคะแต่คงไม่ใช่แบบทั้งศิลปกรรมด้วยสถาปัตย์ด้วยครุศาสตร์ด้วยพร้อมกันใช่ค่ะ
นั่นสิครับ แหมอาจารย์แต่แต่ถ้าเป็น
อันนี้เดี๋ยวน้องจะเหนื่อยกันต่อ
ถ้าเป็น ที แกต กับแพทสองคือทัศนศิลป์แล้วก็แกตสี่คือสถาปัตย์เนี่ยมันอาจจะพอไปกันได้นะฮะแต่ถ้าเกิดสอบสอบหมดเลยนี่โอ้โห
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แหมเอานะเอาเป็นว่าเอาเอาที่ถนัดแล้วกันนะฮะอาจารย์
ไม่ได้ คนละปี
ทีนี้อย่างผมสงสัยตัวเลขอย่างนี้อาจารย์ว่าเอ๊ะทำไมทำไมเด็กเด็กซิ่วเนี่ยถึงได้มีปริมาณค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเนี่ยอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เออจริงๆอันนี้ในในส่วนของคณะกรรมการแล้วก็ในส่วนของแต่ละมหาวิทยาลัยนะคะทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยเองนะคะก็ก็
ครับ
concern เรื่องนี้นะคะที่เราวิเคราะห์ค่ะอาจจะเป็นหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งก็คือสมมติเข้ามาเรียนแล้วนะคะน้องอาจจะ
ฮ่าฮ่า
รู้สึกว่าไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะ
ไม่ใช่ใช่ไหมอืม
ก็อ่าใช่ค่ะก็เลยอาจจะลองไปสอบใหม่ลองไปลองไปดูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยจะทำให้ตัวเลขของเอ่อที่เราเรียกว่าเด็กซิ่วนะคะก็จะเยอะขึ้นกว่ากว่าปีที่ผ่านมานะคะซึ่งซึ่งตรง
อ๋อครับแล้วแล้วอย่างนี้เราเราเรามีการประเมินไหมฮะอาจารย์ว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเด็กที่คิดแบบนี้ประมาณสักกี่ไม่ควรจะเกินกี่เปอร์เซ็นต์เพราะมันจะเสียที่นั่งเด็กคนอื่นด้วยไงอาจารย์
อ๋อใช่ค่ะคือถามว่าไม่ควรจะเกินสักกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลงมาเป็นตัวเลขนะคะเพียงแต่ว่าจากตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะเพราะว่าเรามีตัวเลขจากของปีที่แล้วใช่ไหมคะเทียบกับของปีนี้ค่ะแต่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนกลับไปในส่วนของมหาวิทยาลัยอะค่ะว่าอาจจะต้องกลับไปดูแล้วว่า
ครับครับครับ ครับครับ
เกณฑ์การคัดเลือกค่ะเราเรา
อืม
เกณฑ์ในการคัดเนี่ยเราได้ น้องที่ที่มีความคือความสนใจทางด้านนี้เนี่ยถูกต้องจริงหรือเปล่านะคะอันดับหนึ่งนะคะที่สองก็คือการเรียนการสอนค่ะหรือว่าตัวความน่าสนใจของหลักสูตรเนี่ยนะคะการดูแลน้องในหลักสูตรเนี่ยค่ะสามารถที่จะ
ฮะ ครับ
ให้เราเรียกว่าคงอัตราการคงอยู่นะคะของน้องเนี่ย ใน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 สาขาวิชานั้นๆเนี่ยค่ะอาจจะต้องไปเพิ่มเทคนิคทำยังไงให้น้องอยู่กับเราหรือว่าให้น้องเนี่ยเข้าใจแล้วก็
อืม
ชื่นชอบหรือว่าอ่ะอันนี้แหละคือตัวตนที่แท้จริงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น
แต่มันจะ
issue ที่ทำให้ทางมหาลัยเนี่ยต้องกลับมาดูค่ะแล้วก็อีกมุมนึงนะคะก็คืออาจจะต้องย้อนกลับไปด้วยว่า
อ๋อ ฮะ
ตอนน้องเรียนนะคะหมายความว่าก่อนน้องที่ก่อนก่อนที่น้องจะมาเลือก
มปลายใช่ไหมฮะ อืม
ใช่ค่ะก่อนที่น้องจะมาเลือกเนี่ยค่ะน้องน้องได้ค้นพบตัวตนของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจารย์มันต้องประสานกับทางโรงเรียนเราจะทำยังไงฮะ
ค่ะเอ่อปีนี้ค่ะเรามีการ ส่งข้อมูลนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอสอบเสร็จเนี่ยค่ะก็จะมีส่งสถิติกลับไปนะคะให้กับโรงเรียนอย่างเช่นว่า
ครับ
ที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ น้องที่มาสอบเนี่ยค่ะมีคะแนนนะคะในแต่ละวิชาเนี่ยค่ะอยู่ในช่วงเท่าไหร่สูงต่ำประมาณไหนแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
เนาะทางโรงเรียนก็จะได้ไปปรับปรุงนะคะหรือว่าไปไปเอาข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนานะคะในส่วนของของอาจจะเป็นเรื่องของการแนะแนวการศึกษาหรือว่าในเรื่องของการเพิ่มทักษะต่างๆให้กับน้องก่อนที่น้องจะ มาผ่านการคัดเลือกในระบบทีแคส
ฮะ
ของเราอะค่ะค่ะ
อืมโห
แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ค่ะอันนี้ก็คือในส่วนของว่า จำนวนเด็กซิ่วอะค่ะที่ซิ่วมาแล้วเนี่ย เราก็จะวิเคราะห์ต่อนะคะว่า น้องเนี่ยอยู่ในในเขาเรียกสาขาวิชาไหนมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมถึงถึงถึงซิ่วมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ก็มีในส่วนของการที่เรา
อืม
เดี๋ยวปีนี้ค่ะเราจะทำเรื่องของสถิติพวกนี้ค่ะแล้วก็ส่งกลับไปให้กับทางโรงเรียนค่ะใช่
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องไปนำนำไปสู่เป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เด็กเขารู้ตัวเองว่าเขาควรจะเข้าเอ่อสาขาไหนอะไรยังไงเพื่อให้เรียนเรียนให้จบให้ได้นะฮะอาจารย์ประมาณนั้นนะฮะ
ใช่
หลักคิดตรงกันทีนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็
ครับ
ใช่ค่ะ
มันมันจะมีอีกจุดหนึ่งอาจารย์ครับคือกรณีที่เข้าไปแล้วเรียนไม่ไหวแล้วต้อง drop ออกมาเนี่ยมีเยอะไหมอาจารย์
เข้าไปแล้วเรียนไม่ไหวที่บอกออกมานะคะ
ครับ
เอ่อ
มาซิ่วใหม่
อันนี้อาจจะพูดในมุมของของของเอ่อพูดในมุมที่ที่ที่เอ่อทำเหมือนว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ครับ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 
ในในส่วนที่เรียนไม่ไหวและ drop ออกมาเนี่ยค่ะค่อนข้างน้อยนะคะเท่าจากจากจากประสบการณ์ที่เจอค่ะค่อนข้างน้อย
อืมอืม ถ้าเรียนจริงๆนะฮะอาจารย์
ส่วนใหญ่ ที่ค่ะส่วนใหญ่ที่ซิ่วที่ที่เขาก็ซิ่วจริงๆอะค่ะก็คือหมายความว่า ไม่ชอบส่วนใหญ่เท่าเท่าที่คุยเลยนะคะเกินเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คืออาจจะแบบ
ไม่ชอบอืม
อยากไปไปหลักสูตรอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะอาจไม่มาเรียนแล้วคืออาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงลองเพราะว่าเอ่อน้องรุ่นใหม่ๆอะค่ะเอ่อเขายอมจะเสียเวลาเพื่อเพื่อให้ไปหาตัวตนที่แท้จริงของของตัวน้องเองอะไรเงี้ยค่ะเขายอมเสียเวลาหนึ่งปีมากกว่าเท่าเท่าที่เห็นนะคะใช่ค่ะ
ครับ เอ่อประเภทประโทษนะฮะประเภทพ่อแม่บังคับแต่ <laughs> ให้เรียนไปก่อนได้มีไหมฮะ
อันนี้ก็อาจจะมีนะคะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้อันนี้เคยทำก็ไม่ได้มีข้อมูลนะคะใช่ค่ะ
เขาอาจจะไม่บอกจ้ะ
อาจจะมีบ้างค่ะคิดที่ว่าอาจจะมีบ้างใช่ค่ะใช่
ฮะอาจจะมีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรียนไม่ไหวค่ะเรียนไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
drop หรืออะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่อะค่ะมหาวิทยาลัยก็คือคือทางอาจารย์นะคะเขาก็จะมีกระบวนการในการช่วยเหลือน้องๆกลุ่มเหล่านี้อยู่แล้วค่ะมารุ่นพี่สอนรุ่นน้องมีการติวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยค่ะก็จะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะก็เลยคิดว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ค่อนข้างน้อย
อ๋อ ครับครับ อืมครับอ่ะแสดงว่าก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เรายังแก้กันลำบากเหมือนกันนะฮะอาจารย์พูด <laughs> แต่แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเอ่อที่นั่งที่เสียไปตรงนี้เนี่ยมันชดเชยมาไม่ได้เนี่ยจะทำยังไงฮะอาจารย์ฮะ
เออจริงๆแล้วตอนนี้อาจจะยังตอบไม่ได้นะคะว่าที่นั่งอันนี้เสียไปนะคะก็คือเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นแค่ตอนสอบนะคะเดี๋ยวอาจจะต้องดูอีกรอบนึงค่ะตอนเลือก
ครับ เอาไม่ได้อาจารย์หมายหมายถึงว่าเด็กซิ่วเด็กซิ่วทั้งหลายเนี่ยอาจารย์ เขาเดี๋ยวก่อนเออ
ใช่ใช่ค่ะแต่หมายความว่า ค่ะคือคืออันนี้เป็นการสอบใช่ไหมคะแต่หมายความว่า
ฮะ
หลังจากสอบเสร็จเขาต้องเอาคะแนนไปยื่นค่ะซึ่งหมายความว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ผ่านก็ได้
อาจจะไม่ผ่านก็ได้ใช่ใช่
ในใน ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านก็ต้องกลับไปเรียนที่เดิม
นั่นหมายความว่าเออ ต้องใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับที่นั่งนั้นก็เสียไปเลย
ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าเขาไม่กลับที่นั่งนั้นก็เสียไปเลยถูกต้องใช่ค่ะแต่ว่าณตอนนี้ค่ะเราเราเราอาจจะยังตอบเป็นตัวเลขออกมาแบบแบบชัดเจนเลยว่าเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะยังตอบไม่ได้
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
นะคะเพราะว่าเอ่อยังยังไม่ได้ถึงถึงรอบของการที่จะต้องยื่นคะแนนในการสมัคร
อืมเดี๋ยวไปต้องประเมินอีกรอบหนึ่ง
เข้าเรียน ใช่ค่ะอันนี้เราจะต้องรอตอนยื่นคะแนนรอบสามเลยค่ะก็จะเป็นช่วงพฤษภาค่ะ
ครับ ครับอาจารย์ผมไม่ได้ไม่ได้สอบเป็นท้ายมาหลายสิบปีแล้ว <laughs> ถามหน่อยตอนนี้ตอนนี้เรามีกี่รอบอะไรยังไงฮะอาจารย์ฮะต้องเริ่มต้นใหม่เลยงงไปหมดแล้วผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราจะมีทั้งหมดสี่รอบนะคะ
สี่รอบนะฮะครับ
การสอบใช่ค่ะถ้าเราเทียบเหมือน entrance อะค่ะอันนี้จะเป็นรอบสามที่เราเรียกว่า
กับ
admission นะคะโดยที่
admission อืม
รอบแรกใช่ค่ะรอบแรกค่ะเราจะเรียกว่ารอบ portfolio ซึ่งช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่ใช่ที่น้องเนี่ยจะมายื่นเอาเหมือนเอาประวัติตัวเองอะค่ะที่เราเรียกทำพอร์ตทำพอร์ตยื่นพอร์ตอะไรเงี้ยนะคะมามามาให้มหาวิทยาลัยเป็นคนเลือกนะคะอันนี้เนี่ยก็อยู่อยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะเราก็จะประกาศผลนะคะตอนช่วงประมาณต้นกุมภานะคะประมาณหกกุมภาปีหน้าค่ะถัดรอบที่สองถัดมาเป็นรอบโควต้า
portfolio ยื่นอย่างเดียว กับ ฮะ อืม โควต้าอ่า
นะคะอันนี้อาจจะคุ้นเคยค่ะรอบโควต้าก็จะเป็นอย่างเช่น
กับครับ
นักกีฬานะคะ
ฮะ
แพทย์ชนบทอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่าง
อ่าครับ
เรื่องของเรียนดีแต่ขาดแคลนแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเรียกว่ารอบโควต้านะคะอันนี้ก็จะไปอยู่ในช่วง
อืม ครับ
ประกาศผลนะคะก็คือสองพฤษภาปีหน้านะ
ครับ ครับ
คะส่วนรอบที่จะต้องเอาคะแนนเหล่านี้ไปใช้นะคะแล้วก็จะมี ใช้คะแนนที่เป็น A level ด้วยซึ่งเมื่อก่อนเราจะเรียกว่าเป็นวิชาสามัญนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะสอบกันช่วงมีนานะคะอันนี้จะเรียกว่ารอบ admission อันนี้ต้องเอาคะแนนมายื่นแหละอันนี้จะเหมือนกับ เอ่อ entrance นะคะที่ที่เอ่อเราอาจจะคุ้นเคยกันนะคะ
ฮะ อืมอืม
คนยุคเราวันนี้นะคะค่ะอันนี้ก็จะไปยื่นกันช่วงประมาณนะคะเอ่อหกถึงสิบสองพฤษภาคะแล้วก็ประกาศผลประมาณปลายเดือนใช่ค่ะปลายเดือนพฤษภาค่ะแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายเลยค่ะเป็นรอบเราเรียกว่า
อืมค่รับ ครับ
direct admission นะคะอันนี้ก็คือหลังจากถึงว่าน้องเอ่อ
สอบตรง
อาจจะหลุดจากรอบหนึ่งสองสามหรือว่าติดรอบหนึ่งสองสามแล้วแต่ไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะถึงว่าดูแล้วไม่เอาไม่อยากเรียนนะคะในสิ่งที่เราติดไปแล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะสละสิทธิ์สละสิทธิ์ได้นะคะในสามรอบแรกแล้วก็มาเลือกสมัครตรงนะคะหรือว่าเรียกสมัครตรงค่ะก็เรียกว่า
ครับ
direct admission อันนี้ก็จะเป็นรอบสุดท้ายเป็นรอบสี่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะมีให้ยื่นด้วยกันทั้งหมดนะคะสี่รอบ
อืม สี่รอบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเด็กเด็กจะเล็ดลอดออกไปไม่มีที่เรียนนี่น้อยมากนะฮะ
ใช่ ใช่จริงๆนะคะถ้าเราดูตามสถิตินะคะจำนวนที่นั่งเราเรียกที่นั่งเนาะที่นั่งในมหาวิทยาลัยอะค่ะ
ครับ
มีมากเกินกว่าน้องที่สมัคร
อ๋อ
อย่างปีที่แล้วอะค่ะจำนวนที่นั่งเรามีเอ่ออยู่ที่น่าจะประมาณสักแสนห้านะคะแต่ว่าเอ่อน้องที่สมัครอย่างเงี้ยค่ะนะคะเอ่อจะน้อยกว่านั้นเพียงแต่ว่า
ครับ อืม
เอ่อที่ที่มันอาจจะมีเอ่อ ข้อความหรือว่ามีข่าวไปอะค่ะว่าเนี่ยไม่มีที่นั่งไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นที่ว่าน้องอาจสมมติว่าน้องอาจจะอยากจะเรียนวิศวะสมมตินะคะวิศวะของมหาวิทยาลัยนี้นะคะอ่ะซึ่งคู่แข่งเยอะก็อาจจะทำให้น้องหลุดจากตรงนั้นไปแต่หมายความว่าในภาพรวมของทั้งทั้งประเทศเลยนะคะที่นั่งในการที่จะเรียนในมหาวิทยาลัยอะค่ะเรามีมากเกินพอกว่าจำนวนน้องที่จะเข้าไปค่ะอันนี้การันตีได้แน่นอนแต่อาจจะไม่ถูกใจหรืออาจจะไม่ใช่
ครับ อืม
มหาวิทยาลัยที่น้องอยากจะเข้า
ครับ
ก็เลยทำให้กลายเป็นว่า หลุดจากการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยไป
อืมครับอ่ะเข้าใจละเอาละครับเดี๋ยวรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริยา ณ นครนะครับผู้จัดการการสอบ ที แคส นะครับในช่วงเล่าเรียนคุณผู้ฟังครับก็เดี๋ยวนี้สี่รอบนะฮะอาจจะทำให้เด็กมีที่เรียนมากขึ้นแต่ว่าจะถูกอกถูกใจอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยถามตัวเองก่อนว่าเราควรจะไปทางไหนก่อนนะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อรายได้ประจำสุขใจนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำเนี่ยนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อด้วยยื่นขอสินเชื่อได้นะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อจำนวน สองแสน บาทด้วยกันคำถามคือมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือแปดปีนะครับเดี๋ยวกลายเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ออมสินสลากพิเศษแปดสิบล้านออมสินสลากพิเศษแปดสิบล้านออมสินสลากพิเศษแปดสิบล้านให้คุณ happy กับเงินออม
Happy รับปีใหม่ เงินออมปลอดภัยด้วยสลากออมสิน สอง ปี ได้ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สามสิบ ล้านนาน ยี่สิบสี่ เดือน และลุ้นรางวัลพิเศษ ห้าสิบ ล้าน รวมมูลค่า แปดสิบ ล้านบาท ออกรางวัลวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ฝากได้ที่ธนาคารออมสินและแอป MyMo วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด ดอกเบี้ยและเงินรางวัลรับเต็มไม่เสียภาษี เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระสารพัดเรื่องน่ารู้กับพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังข่าวเวลาบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
คัดคัดคัดแยกแยกแยก
ทำไมเราต้องคัดแยกขยะด้วย
เพื่อลดปริมาณขยะประหยัดเงินนำวัสดุหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นด้วยไง
คัดแยกขยะ สร้างมูลค่า พัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์